แม็กใหม่ ยางใหม่และโฉมพี่เขี้ยวกุดกับ Isuzu D-Max Spec Cab ค่ะ คันนี้คือโฉมปี 2022 นะคุณหา แล้วก็บอกเลยค่ะว่าเลขไมล์วิ่งแค่ 22,000 เท่านั้นจ้าหุ่นไมล์วิ่งน้อยมากเพราะเดินรถสภาพเกรด A นะคะ แล้วบอกเลยค่ะว่าเป็นตัว Spec Cab เกียร์ธรรมดาค่ะ คันนี้คุณหา ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ตอนนี้จัดโปรหนักมากคุณ เราขายแค่ 450,000 บาทเท่านั้นค่ะ และยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้คุณนะ นานถึง 5 ปีเต็ม และในวันที่ลูกค้ารับรถนะคะ เรายังเติมน้ำมันให้อีกเต็มถังด้วยค่ะ ยังไม่พอนะคุณหาใครที่ซื้อไฟแนนซ์ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ เรามีฟรีค่าดำเนินการทางธนาคาร ฟรีค่าโอน ฟรีอบโอโซนตลอดอายุการใช้งาน ฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนออก ฟรีรับประกันเครื่องเกียร์1ปี ฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ฟรีประกันภัยเยอะมากคุณหาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ พบกับน้องบีบีดิ้นได้นะคะ กับรายการซื้อเถอะค่ะ น้องขอร้องคุณหา วันนี้น้องบีตั้งใจเอาพี่เขี้ยวกุดโฉมปี 2022นะคุณหามาให้ลูกค้าได้ดูกันค่ะ กับ Isuzu D-Max 1.9 S คุณหาคันนี้นะเป็นรถยนต์มือสองสภาพเกรด A warranty เลยว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะ แล้วก็บอกเลยว่า คันนี้นะคะ เลขไมล์ของเขาวิ่งแค่ประมาณ 20,000 เท่านั้นค่ะ 22,000 ประมาณนี้นะคุณหาเลยเขาว่าวิ่งน้อยมากนะคะ รับประกันเลยว่าโอ้โหรถคันนี้นะแม็กใหม่ยางใหม่สวยเพราะว่าคันนี้พร้อมซิ่งพร้อมลุยเลยค่ะ แล้วเราก็ยังมีโปรโมชั่นให้ลูกค้าด้วยนะคะ ราคาของเรานะคุณหาราคาพิเศษเราขายอยู่ที่ 450,000 บาท วันที่ลูกค้ารับรถนะคะ เราจะให้โปรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคุณนะนานถึง 5 ปีเต็มนะคะ ไม่พอค่ะ คุณยังได้น้ำมันเต็มถังกลับบ้านอีกด้วยนะคะ ใครที่ซื้อไฟแนนซ์นะคุณหา เรามีแถมฟรีค่าดำเนินการทางธนาคาร แล้วก็ฟรีค่าโอน ฟรีอบโอโซนตลอดอายุการใช้งาน ฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนออก ฟรีรับประกันเครื่องเกียร์1ปี ฟรีบริการฉุกเฉิน24 ชั่วโมง และฟรีประกันภัยด้วยบอกเลยค่ะว่าของแถมนะเรามีแต่แบบจุกกับจุกจริงๆค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่ารถคันนี้ได้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ Isuzu D-Max 1.9S คันนี้นะคุณหาบอกเลยค่ะว่าไฟหน้าของเขาน่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ที่มาจากโรงงานของเขาเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะจะเป็นไฟเลี้ยวนะจ๊ะนี่ไฟเลี้ยวแล้วก็ ตรงนี้ค่ะจะเป็นสัญลักษณ์ของที่เอาไว้ไฟตัดหมอกแต่ด้วยความที่เป็นโฉม 1.9S เขาจะไม่มีมานะคุณหา แต่กระจังหน้าของเขาค่ะ เขาจะเรียกว่าพี่เขี้ยวกุด <laughs> ที่มาของเขี้ยวกุดก็คือต้องมีเรียกเองนะพี่เขี้ยวกุดนี่จะเป็นแบบว่าเฮ้ยโฉมปี 2022 1.9S นะจะเป็นสีเทาตัดกับสีดำค่ะ ให้ความหล่อแล้วก็ดูโดดเด่นยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็โลโก้อีซูซุเป็นแบบโครเมียมตรงนี้ค่ะ ดูสวยมากเห็นไหมนี่ ไฟหน้าสองฝั่งซ้ายขวา ยังไม่มีการแตกลายงาเพราะว่าเป็นรถโฉมปี 22 ยังเป็นรถใหม่อยู่เลยคุณหาแล้วก็เลขไมล์แค่ 20,000 กว่าเองอ่ะเห็นไหมเนี่ยค่ะ จะสวยมากแก้มก็คือแบบแก้มขาวๆเลยนะ แล้วก็จะมีไฟทับทิมมาด้วยค่ะ ไฟเลี้ยวอยู่ในแก้มสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะคะ ดูสวยแล้วก็ด้านนี้ค่ะนี่ หูช้างนะคะไม่ใช่หูน้องบีนะ <laughs> หูน้องบีไม่ใช่สีขาวด้วยนะหูช้างของเขาค่ะ เป็นสีขาวนะคะตัดกันโทนดำนิดนึง ตัดกันนิดนึงนะให้ความบอกว่าดูโดดเด่นดูสวยงามอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็สติกเกอร์ด้านข้างค่ะสเปค cab เพราะรุ่นนี้เป็น cab เปิดได้ถึง 90 องศานะจ๊ะ แล้วก็จะมีคิ้วคุณปกตินะจะเจอแต่คิ้วสีดำแต่ว่าคันนี้นะคะ เราเจอคิ้วสีขาวตัดดำให้ความดูหล่อมากคุณนี่ All New All New for D-Max สวยจริงค่ะคุณหาแพงนะเนี่ยแพงนะแพงนะคะ แล้วก็ที่เปิดประตูของเขานะคุณหาจะเป็นสีดำตัดกับสีขาวเนี่ยค่ะ ให้ความโดดเด่นเวลาตอนกลางคืนเวลาเรามองรถมาแบบที่เปิดประตูอยู่ตรงไหนอ่ะ <laughs> มันเด่นจริงๆนะมันดูลงตัวไงการตกแต่งของเขานะคะนี่แล้วก็นี่ค่ะเชื้อเพลิงดีเซลค่ะเติม B7 ก็ได้ประหยัดน้ำมันดีเหมือนกันนะคะแล้วก็ฝาถังน้ำมันของเขานะคะอยู่ฝั่งทางซ้ายมือของคนขับจ้ะ อุ้ยลืมบอกล้อแม็กของเขาคุณหาจะเป็นแม็กเวลนะคะทางร้านเราก็แถมให้แล้วก็เปลี่ยนยางใหม่ให้ด้วยคุณยางจะเป็นยางโฉมปี 2022 นะคะเป็นยางขอบ 18 เอาง่ายๆว่าหล่อพร้อมลุยพร้อมซิ่ง ขับเดิมๆยอมเดินดีกว่านี่มาวัยรุ่นนะคะวัยรุ่นทำกินนะคะโอ้โหคุณหาพอมาด้านหลัง เจอ liner ยังไม่มีตำหนิคุณสวยงามมากนะคะนี่ดูสิตัวดึงของเขาดิ สวยจริงๆคุณเนี่ยค่ะ เลขไมล์20,000คือเอาง่ายๆว่าแบบเฮ้ยยังไม่ได้บรรทุกอะไรเลยนะ ยังไม่มีตำหนิ liner เลยอะอยากให้ลูกค้าได้เข้ามาดูตัวจริงจังเลยอะว่าหล่อจริงๆนะคะ แล้วก็ไฟด้านท้ายของเขาค่ะนี่ไฟท้ายยังไม่มีการแตกรายงานคุณหาไฟท้ายก็มีความโดดเด่นดูสง่าอยู่แล้วนะคะด้านนี้แล้วก็เนี่ยที่เปิดประตูด้านท้ายเปิดฝาท้าย <laughs> เปิดฝาท้ายจะเป็นสีดำแล้วก็มีเนี่ยไฟเบรกดวงที่3ตัดมาด้วยนี่ดูโดดเด่นนะคะแล้วก็ตัวท่อของเขาค่ะ คนท้องก็ก้มมากไม่ได้จะบอกว่าท่อเป็นท่อเดิมจากโรงงานเวลาสตาร์ทปุ๊บก็จะเป็นเสียงเอกลักษณ์ของตัว D-Max ของเขาเลยนะคะไม่ใช่ท่อแต่งนะท่อเดิมนะจ๊ะนี่ด้านท้ายไม่มีการชนท้ายมานะจ๊ะดูสวยงามมากเห็นไหมคะสองฝั่งซ้ายขวาแม็กเหมือนกันค่ะสเปคเดียวกันขอบ18คุณหานี่บอกว่าหล่อพร้อมลุยต้องคันนี้เลยนะคะลืมบอกว่า แหนบของเขานะคะคือกระบะตัวนี้จะมีแหนบอยู่ประมาณ5อัน เขาเป็น5หรือ5ชิ้นนะคะ แหนบตัวนี้คือถ้าเป็นสเปคแคปนะคะทางโรงงานของเขาอ่ะจะเสริมแหนบมาให้อยู่แล้วเนี่ยประมาณ5ชิ้นคุณเพราะว่าเขาจะรองรับนะคะเวลาลูกค้าบรรทุกของหนักต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาลูกค้าตกลงตกหลุมนะคะคือความยืดหยุ่นความนุ่มของเขาอ่ะมันจะดีแล้วก็รองรับได้ดีด้วย รุ่นนี้นะถือว่าน่าเล่นมากนะคะเดี๋ยวเราไปดู ภายในกันเลยค่ะ แล้วเราก็อยู่ห้อง ไหนห้องคนขับ <laughs> จะบอกว่าห้องโดยสารฝั่งคนขับ คุณหาจะบอกว่าพอขึ้นมาปุ๊บนะเมื่อกี้ตากล้องกว่าจะเปิดกล้องได้นะใช่ไหมว่าน้องบีจะหลับแล้วเพราะว่ารถของเขานะคะแอร์เย็นมากคุณหาแอร์เย็นเพลงดังแถมไฟเลี้ยวทุกคันต้องร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่นะคุณหาพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะบอกว่าความ Isuzu D-Max ของเขาเนี่ยคือมีความหล่อแล้วก็สไตล์เป็นทรงซิ่งอยู่แล้วนะคะแล้วก็พวงมาลัยของเขาค่ะจะเป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะรุ่นนี้จะไม่มีตัว control เพราะจะเป็นแบบ basic ของเขาเลยนะจ๊ะแล้วก็เรื่องของหน้าจอค่ะก็ให้ความเรียบหรูดูแพงเพราะว่าเป็นรถปีใหม่เลขไมล์22,000แล้วก็ สภาพไม่ได้ช้ำเลยคุณหาเพราะว่ารถใหม่มากจริงแล้วก็แบบโอ้อยากให้มาดูตัวจริงดีกว่านะพูดถึงนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งทางด้านหน้าจอด้านนี้คุณหาก่อนที่เราจะสตาร์ทรถนะคะ เราก็จะมีการเหยียบคลัตช์แล้วก็เปิดกุญแจสตาร์ทนะจ๊ะเวลาเราสตาร์ทของเกียร์ธรรมดารุ่นนี้นะจ๊ะแล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ค่ะนี่จะเป็นช่องลำโพงนะคุณหานี่คอนโซลด้านหน้าค่อนข้างที่จะกว้างขวางแล้วก็จะมีแอ่งกระทะให้เราวางของวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะนี่แล้วก็เปิดไฟขอทางฝั่งทางด้านนี้ค่ะเปิดปุ๊บติดปั๊บเลยนะจ๊ะแล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นวิทยุ FM AM สามารถเล่นได้นะคะแล้วก็ CD DVD MP3 สามารถเล่นได้เช่นกันค่ะแล้วก็ด้านนี้ค่ะนี่ไม่ว่าจะเป็น USB แล้วก็เสียบแฟลชไดรฟ์เสียบสายชาร์จแบตก็สามารถที่จะทำได้เล่นได้นะคุณหายไหมคะรุ่นนี้รถจริงๆนะคะแล้วก็ด้านนี้ค่ะเขาจะใส่พวกช่องเหรียญต่างๆแล้วก็ช่องบัตรนะคะพี่จะบอกว่าบล็อกตรงนี้คุณหาคุณสามารถที่จะติดหน้าจอ Android ขนาด 7 นิ้วได้เพราะเขาทำบล็อกมาให้คุณแล้วเนี่ยค่ะสามารถเจาะด้านนี้ได้เลยหรือจะขยายขึ้นมาเป็นไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะคุณหานี่ด้านนี้ค่ะไม่ต้องเปลี่ยนหน้ากากใหม่พี่บอกเลยว่าเฮ้ยมันลงตัวจริงๆนะเพราะเขาทำแบบว่ารองรับจริงๆค่ะแล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ค่ะจะเป็นทิศทางของลมนะคุณหาจะเป็นแบบลมที่เย็นข้างหน้าเย็นเท้าด้วยหรือจะเย็นเท้าอย่างเดียวเนี่ยค่ะสามารถที่จะปรับได้นะคะจะเป็นตัวปรับมือหมุนนะคะแล้วก็เป็นความเย็นของพัดลมนะคะความแรงของเขาประมาณนี้ก็จะเป็นความเย็นของตัวรถนะคะเย็นน้อยเย็นมากเย็นปานกลางก็จะเป็นแอร์ออโต้แอร์ทำงานนะคะแล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ค่ะอันนี้เป็นปุ่มยูเทิร์นนะคะก่อนยูเทิร์นต้องกดปุ่มนี้ก่อน ไม่ใช่นะคะ <laughs> ลูกค้าบอกว่ามีความตกใจนิดนึงนะอันนี้เป็นแอร์ค่ะคุณหาจะเป็นแอร์วนภายในรถคุณหาอันนี้นะคะแล้วก็จะเป็นแอร์ออกซิเจนเข้ามาจ้า <laughs> เล่นคนเดียวก็อย่างนี้แล้วเนาะเดี๋ยวก็ด้านล่างนี้ค่ะนี่ฝั่งทางด้านนี้คุณหาทรงมันจะเป็นเหมือนแบบดำๆมืดๆลูกค้าต้องสังเกตดีๆนะว่าอันนี้คือเป็นตัวที่แบบเอาไว้แปลงเสียบสายชาร์จแบตหรือเสียบกล้องติดหน้ารถยนต์นะคะเห็นไหมคะเนี่ย รถค่ะแล้วก็ฝั่งทางด้านนี้คุณหาอันนี้นะคะเขาจะเป็นบล็อกไว้ให้สำหรับลูกค้าที่จะติดตั้งเครื่องเสียงออปชั่นต่างๆคุณหาคุณไม่ต้องไปเจาะใหม่เขาจะมีบล็อกให้คุณเจาะด้านนี้เลยเห็นไหมคะจะเจาะกี่รูก็ยังได้เห็นไหมรุ่นนี้เฮ้ยเลิศนะทุกรุ่นค่ะออกแบบมาเพื่อให้ลูกค้าได้แบบรองรับตัวออปชั่นใหม่ๆนะคะแล้วก็คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาแต่เป็นเกียร์ธรรมดาที่เป็น6 สปีดค่ะนี่เห็นไหมคะทำไมต้อง6 สปีดรู้ไหมเพราะว่ารุ่นนี้ค่ะเขาจะประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นจากเป็นเครื่อง 1.9 แล้วก็ยังประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นอีกลุงหนาที่ดีแม็กที่เป็นที่นิยมเพราะว่านี่แหละมันประหยัดน้ำมันนี่เองนะคะเชื้อเพลิงดีเซลนะจ๊ะเติมผิดชีวิตเปลี่ยนนะฝั่งทางด้านนี้คุณหาจะเป็นช่องที่ว่าใส่แก้วน้ำใส่โทรศัพท์ประมาณนี้นะคะใส่ได้ถึง2ใบเลยด้านนี้ค่ะขวดน้ำก็ได้นะแต่เป็นขวดน้ำขนาดเล็กคุณหาใหญ่มากไม่ได้นะจ๊ะแล้วก็ด้านนี้ค่ะจะเป็นเบรกมือก้านยกนะคะแล้วก็ฝั่งทางด้านนี้จะเป็นตัวที่พักแขน นี่เปิดขึ้นมามีอะไรบ้างนะคะวิมีช่องให้ใส่แบบโทรศัพท์ได้นิดนึงนะคุณแอบลองใส่ก่อน แต่ก็อย่าลืมเตือนนะเดี๋ยวลืม <laughs> เห็นไหมคะ เขาก็ใส่ได้เยอะเหมือนกันเนาะสัมภาระนะคะ แล้วก็อ่ะฝั่งทางน้องบีค่ะ ตัวนี้ม่านบังแดดคุณ ม่านบังแดดก็ ถุงยังไม่ได้ถอดเลยนะคะ ปรับมาทางด้านนี้ล่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าแดดมันแบบมันแรงอะทำยังไงน้องบี ปรับได้ไหม อันนี้ปรับได้นะคุณ แต่จะบอกว่าของใหม่ค่อนข้างฟิตนิดนึงนะคะ อันนี้สามารถปรับได้ ดึงโยกมาถึงตรงนี้ได้เลยนะ เนี่ยค่ะ ตัวเนี้ยมีก้านนี้นะ สงสัยต้องไปทำ TikTok ให้แล้วแหละ <laughs> ว่าปรับยังไงนะ <laughs> อ่ะ แล้วก็ฝั่งทาง คนนั่งข้างน้องบีนะคะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้ก็ไม่มีกระจกแต่ว่าถุงเขายังไม่ได้ถอดเลยนะ รถใหม่จริงๆอ่ะ เจ้าของเดิมกลัวเก่าหรือเปล่า น่าจะใช่นะคุณ แล้วก็มีตัวแฮนด์โหนมาด้วยนะคะ แฮนด์โหน แต่ฝั่งคนขับจะไม่มีโหนนะคะ ไม่รู้จะโหนทำไม <laughs> แล้วก็ช่องใส่เอกสารจ้า นี่ ต้องกดดูก่อนนะนี่ตรงนี้ค่ะ มันจะมืดๆนิดนึงนะคะ กดปุ๊บ เด้งปั๊บนะคุณ นี่เนี่ยค่ะ ใส่เอกสารได้ถ้าเป็นขนาดกระดาษ A4 ต้องพับนะจ๊ะ พับครึ่งนะคะอ่ะแล้วก็ฝั่งทางช่องแอร์ค่ะ เขาจะมีช่องใส่แก้วน้ำด้วย ก็ต้องดึงออกมา นี่กดไปแล้วดึงออกมาจ้ะ นี่ ใส่แก้วน้ำได้ ใส่ขวดน้ำขนาดเล็กได้ ช่องกาแฟได้คุณหาก็คือเลิศค่ะ เวลาขับไปแล้วก็เฮ้ยได้ดื่มน้ำเย็นๆแล้วชื่นใจนะคะอ่ะเดี๋ยวต้องมีพาลูกค้าไปดูที่เราเปิดแคปที่น้องมีบอกว่าเปิดได้90 องศานะคะ ให้ดูความกว้างของเขาด้วยนะจ๊ะ แต่ก่อนที่น้องมีจะไปจะบอกว่าเพิ่งจะมาสังเกตว่ารุ่นนี้นะคะ เขาจะมีตัวกระจกล็อกออโต้ฝั่งทางคนขับ แต่ฝั่งทางผู้โดยสารจะไม่มีนะคะ แล้วก็กระจกของเขาอะค่ะ หูช้างจะเป็นระบบพับมือ แต่ตัวปรับจะเป็นแบบระบบไฟฟ้า อย่างเช่น เราจะปรับฝั่งขวามือก็คือจะเป็นฝั่ง R นะคะ เราจะหมุนไปที่ฝั่ง R เราก็จะ ปรับค่ะ หมุนลงเห็นไหมคะนี่ปรับหมุนลง ใครที่เป็นแบบว่าสายขาตัดชกเนี่ยก็จะปรับลงต่ำหน่อย <laughs> พูดแล้วมันเจ็บนะ ขาตัดชกอย่างเงี้ย จะบอกเตี้ยก็ไม่เตี้ยนะ <laughs> เนี่ยค่ะ พอปรับเสร็จแล้วนะ แล้วก็หมุนกลับมาที่องศาเดิมค่ะตรงกลางนะจ๊ะ แล้วก็เบาะของเขาคุณหาจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ที่มาจากโรงงานค่ะ เป็นทรงนี้เลยจะบอกว่าเขาเนี่ยโอบสรีระได้ดีมากคุณเห็นไหมคะ ความเป็นเว้า นะคะ นี่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยมันทำให้บีรู้สึกว่า ถ้าบีไม่ท้องนะ บีก็มองว่ามันก็ปกติ แต่พอเวลาเราท้องแล้วเรามานั่งตรงนี้ค่ะ รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอบสรีระแล้วก็รองรับการเจ็บหลังการปวดหลังของเราได้ดีมากเลยนะคะ อันนี้พูดจากใจคนท้องเลยนะ แล้วก็ด้านบนค่ะ นี่ไฟส่องแผนที่ วิพร้อมขาย <laughs> เปิดปุ๊บติดปั๊บเลยนะคุณหาสามารถตั้งเป็นออโต้ก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยค่ะ แช่แดมเป็นไงล่ะเห็นไหมคะบีก็เปิดประตูให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยว่าเฮ้ยรุ่นนี้นะคะเป็นสเปค cab ก็คือ cab เปิดได้นะคุณหาจะบอกว่าฝั่งประตูของเขานะเวลาเปิดนี่ฝั่งทางด้านนี้เห็นไหมคะนี่ด้านนี้นะคะ เปิดปุ๊บอ้าปั๊บนะคะ ประตูนะอ้า <laughs> แล้วก็ด้านนี้ค่ะ จะสามารถใส่ขวดน้ำขนาดใหญ่แก้วน้ำได้คุณแล้วก็อันนี้จะเป็นสาย safety belt นะคะ เวลาเราดูปีรถต่างๆ ก็ดูฝั่งทางด้านนี้นี่ละจ้ะมันเลิศมาก แล้วก็ฝั่งทางคนขับเนี่ยไหนก็เปิดประตูแล้วจะบอกว่าด้านนี้นะคะเขาก็สามารถใส่แก้วน้ำขวดน้ำกาแฟได้คุณ จะเป็นขวดน้ำขนาดเล็กนะคุณหาไม่ใหญ่นะคะ ถ้าเป็นขวดใหญ่ก็เป็นไซส์ที่แบบว่า 500 ลิตรประมาณนั้นนะคะแล้วก็ชอบตรงที่ว่าหนึ่งเลย เจ้าของเดิมเขาก็ดูแลดีจริงๆผ้ายงผ้ายางต่างๆนะเขาไม่ได้ถอดออกเขาก็ให้มากับตัวรถนี่เลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตปรับเบาะให้ดูก่อน ค่ะ เมื่อกี้เราก็ถอยออกมาอ่ะพอปรับเบาะกว้างเหมือนกันเนาะ กว้างเหมือนกันนะคะ สวยด้วย แล้วก็ฝั่งทางช่องนี้ค่ะนี่อันนี้ใส่อะไร วางโทรศัพท์ก็ได้นะคะ หรือจะวางตังก็ได้เศษตังหลังตู้เย็น <laughs> อ้าวเบาะของเขาคุณหาเบาะเป็นเบาะหนังที่มาจากโรงงานคุณนี่เบาะหนังนะคะนี่ทำความสะอาดก็ง่ายนะคุณหาด้านหลังจะเป็นเบาะสองตอนอย่างนี้ค่ะ ขออนุญาตแกะนะคะ เดือดร้อนช่างนะ <laughs> เดือดร้อนช่างประกอบคืนขออนุญาตแกะให้ดู อันนี้เป็นเบาะที่มาจากโรงงาน แล้วก็ช่องด้านนี้คุณหาแน่นอนว่าต้องเป็นช่องที่แบบใส่อุปกรณ์เห็นไหมนี่อะไรค่ะยางอะไรพอนะ <laughs> นี่คือแม่แรงแม่แรงที่มีครบทุกจุดคุณหา เอาง่ายๆเลยว่าซื้อรถที่เราไมค์คาร์แกลเลอรี่อุปกรณ์ต้องครบค่ะ ถ้าคันไหนไม่มีมาร้านไมค์คาเราใส่ให้ทุกคันแน่นอนนะจ๊ะนี่ค่ะ เดิมๆจากโรงงานเขาเลยของใหม่ยังไม่ทันได้ซ่อมอะไรเลยคุณหากลิ่นใหม่เลยตอนนี้อยากให้กลิ่นทะลุจอมากเลยอะแล้วก็พนักพิงนะคุณหาพนักพิงจะเป็นแบบว่าเบาะผ้าเนี่ยค่ะ เป็นผ้าที่รองรับด้านหลังที่แบบว่าไม่เจ็บหลังนะคุณหามันรองกระแทกได้ดีด้วยนะมันนุ่มอะเดี๋ยวขออนุญาตลองนั่งให้ดูก่อน เหนื่อยนะ เดี๋ยวก็คลอดแล้วแหละ <laughs> พอเรานั่งปุ๊บนะคะอย่างว่าคนท้องมันต้องเอนออกนิดนึงเนาะเฮ้ย มันก็ได้อยู่นะคุณมันกลายว่าตรงนี้มันนิ่มอ่ะมันนิ่มแล้วเดี๋ยวลองนั่งหลังตรงๆดู เฮ้ย ก็ได้นะรู้สึกว่าสบายตูดมากเลยค่ะคุณ วิโอเคอ่ะ ต้องมาเจอตัวจริงที่ร้านแล้วนะลูกค้าจ๋าพลาดไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวขอลองแกะด้านนี้ก่อนด้านนี้จะมีช่องอะไร เผื่อคุณพ่อบ้านจะแบบเป็นช่องซ่อนเงินเมียนะคะ อ๋ออันนี้ไว้ซ่อนตังค์จริงๆด้วยอันนี้จะไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะคะ มีไว้ให้เราถามแหละ <laughs> มันรถมันสวยมากอะคุณอ้าวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูฝั่งฝากระโปรงห้องเครื่องกันเลยค่ะ ด้วยความที่เป็นรถใหม่คุณหาเปิดมาสภาพห้องเครื่องนี้แบบว่าหูยหล่อจริงๆอ่ะคุณถ้าเป็นผู้ชายที่แบบทั้งขาวทั้งหล่อเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีตำหนิอะไรคุณหาแล้วก็warranty เลยว่าที่ร้านนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำคุณหา เครื่องยนต์คันนี้นะจะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์ว 150 แรงม้าค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะคุณหา ABS ก็เป็นตัวแต้มเนี่ยตัวสีที่มาจากโรงงานของเขานะคะนี่คือเดิมๆหมดเลยจ้ะแล้วก็จุดอาร์คมาร์คน็อตต่างๆ คุณสังเกตดูสิคะไม่มีสวมใส่แล้วสอดเสียบเลยค่ะ ไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะนี่ ไล่มาตามนี้เลยค่ะ ตามคานนะคะ คานด้านหน้าไม่คดไม่งอเพราะว่าไม่มีการเกิดเหตุ แล้วก็ตัวหมุดต่างๆของเขาค่ะตำแหน่งยังอยู่ที่ตำแหน่งเดิมอยู่เลยค่ะคุณเห็นไหมคะนี่สวยมากเห็นไหมคะแล้วก็สติ๊กเกอร์ของเขานี่ด้านนี้นะคะ แล้วก็เพจนะบริษัทอีซูซุมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดอ่านให้ฟังเลยเพราะมันชัดแจ๋วเลยค่ะคราบสติ๊กเกอร์นี่เหมือนเพิ่งลอกเลยนะ ยังดูสวยดูใหม่อยู่เลยคุณหานี่ไม่เห็นไหมคะนี่ตามน็อตไล่มาเลยค่ะ สวยมากคุณ แล้วก็ตามรูต่างๆ ก็เป็นรูกลมคมกริบเลยนะคะ แล้วก็บอกเลยค่ะว่าคันนี้นะคะ คุณหา แบตเตอรี่ก็ยังใหม่นะคะ วันที่ลูกค้ารับรถจะมีการเช็คนะคะ เช็คแบตเตอรี่ถ้าแบตเสื่อมทางร้านเปลี่ยนให้ลูกใหม่ค่ะ แล้วก็เรื่องของของเหลวนะคะ อย่างเช่นน้ำมันเครื่องทางร้านก็เปลี่ยนให้ฟรีด้วยคุณหาไม่คิดค่าดำเนินการใดๆเลยนะคะ แล้วก็น้ำยาหล่อเย็นน้ำยาต่างๆนะคะ จะมีแบบว่าตามแม็กนะคะตามจุดคุณหาทางร้านเช็คให้ก่อนออกแน่นอนค่ะ แล้วก็ไม่มีคราบสนิมตามห้องโครงห้องเครื่องไม่มีนะจ๊ะนี่ อันนี้คือเดิมๆมาจากเขาเลยนะคะ คันนี้จะบอกวิ่งผ่านน้ำมาก็หาว่าเฮ้ยน้องบีขี้โม้เปิดมาแล้วสวยขนาดนี้ จริง เจ้าของเดิมดูแลดีมากคุณหา มีการเข้าศูนย์ มีโปรไฟล์เข้าศูนย์ว่าเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตั้งแต่รอบเลขไมล์เท่าไหร่ประมาณนั้นเลยนะคุณหาเอาง่ายๆว่าใครที่สนใจรถยนต์มือสองนะคะต้องมาที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่มาดูรถตัวจริงเลยค่ะว่าเฮ้ยสวยตรงปกหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นท้ายรายการกันเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ รีวิว Isuzu D-Max 1.9S Spec Cab ปี 2022 เลขไมล์ 22,000 คุณหา แล้วก็ราคาอยู่ที่ 450,000 บาทคุณ ใครที่อยากได้อยากโดนต้องมาที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่นะ เพราะว่าตอนนี้โปรโมชั่นของเราถือว่าจัดหนักจัดเต็มมากคุณ นอกจากจะให้โปรโมชั่นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้คุณนะ นานถึง 5 ปีเต็มแล้วนะคะ ยังได้โปรน้ำมันเต็มถังกลับบ้านอีกด้วยคุณ ใครที่ซื้อไฟแนนซ์ก็ยังมีฟรีค่าดำเนินการทางธนาคาร ฟรีค่าโอน ฟรีอบโอโซนตลอดอายุการใช้งาน ฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนออก ฟรีรับประกันเครื่องเกียร์1ปี ฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง และยังมีฟรีประกันภัยให้อีกด้วยนะคุณหา ใครที่สนใจนะคะ ฝากด้วยคุณหา ช่องทางการติดตามที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line Instagram TikTok เว็บไซต์ ถ้าเป็น Line นะคะ ใส่ @mc99 ด้วยถ้าเป็นแบบเบอร์โทรนะคะ เบอร์ 086 899 8968 ค่ะ โทรได้ตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวไม่หลับไม่นอนกันเลยค่ะ นอนน้อยแต่นอนนานนะคะฝากด้วยคุณหาถ้าเกิดว่าใครสนใจก็มาที่ร้านของเราก็ได้ค่ะอยู่ที่พัทยา อยู่เยื้องๆกับโลตัสพัทยาใต้นะเปิดทำการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ หรืออยู่ติดกับป้ายสุขุมวิทพัทยา 85 นะ ตัวพ่อพัทยาต้องไมค์คาร์แกลเลอรี่ค่ะเราเจอกันค่ะ
แล้วถ้าจะหารถมือสองสภาพดีล่ะ
ต้อง
ไม่ค่ะ
เราแค่แต่รถสภาพดีๆสภาพแบบ
นางฟ้า
อ๋อเรามีรถที่คุณกำลังจะ
ตามหา